ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนุอิมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู อ่าดอกมะม่วงระยะดอกบานนะครับผม นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ นี่ก็ นับจากวันที่ดึงช่อมา หนึ่งเดือนพอดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ เริ่มจะบานเริ่มจะติด เม็ดให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ครับจากการที่เราดูแลและบำรุงเขาอย่างดีนะฮะ สังเกต ที่ก้านนะครับ ก้านช่อดอกเขาจะ แดงๆนะครับเพื่อนๆนี่คือลักษณะที่ ก้านช่อดอกเขาสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะจะสีแดงๆแบบนี้นะฮะ ถ้ากิ่งก้านช่อดอกไหนที่มันขาวๆ แสดงว่าการดูแลบำรุงรักษาไม่ดีพอนะผม สังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าช่อ ก้านแดงแล้วก็โอเคครับผม ก็หลังจากที่เราล่าสารมาแล้วฮะ เราก็ทำการสะสมนะครับผมทั้งใส่ปุ๋ย ทางดินแล้วก็ทางใบนะฮะสองรอบนะครับผม แล้วก็ทำการดึงช่อนะฮะเมื่อ ใบมะม่วงอายุได้ครบ สองเดือนนะครับ หาวันดีๆนะครับผมวันฟ้าโปร่งๆดึง นี่ครับเพื่อนๆ ผ่านมาหนึ่งเดือนนะฮะ หลังจากที่ดึงแล้ว ผลที่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ มะม่วงบานเริ่มติดเม็ดให้เห็นแล้วนะเพื่อนๆ กับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็เข้าสวนอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆนะฮะ ผลที่ได้ นะ ช่อดอกเขาก็สมบูรณ์นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับผม นะฮะ ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเชื้อราเป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าฝนมาก็ต้อง ฉีดราให้เขานะครับเพื่อนๆนะช่วงนี้ ช่วง เหมือนเด็กแรกเกิดนะฮะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษนะครับผม กว่าเขาจะติดลูกนะฮะกว่าเขาจะแข็งแรงได้ นะครับต้องเข้าสวนเกือบทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ พ่อน้องอิมจะ พามาดูพัฒนาการของช่อดอกมะม่วงกันเป็นระยะระยะนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืม รับชมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ